ก่อนเลย อันข้างล่างเนี่ยวิธีสังเกตมันจะมีปุ่ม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 นะเยอะแยะเลยนะ แล้วก็วิธีใส่ก็เหมือนกันเลยตะแคงเข้าไปตะแคงเข้าไปปุ๊บไออันนี้นะสังเกตนะคะลวดอันเนี้ยมันจะมีตัวหน้าสุดเห็นไหม ฮิวอี้เห็นปะตัวแหวนคล้องเนี่ยนะมันจะอยู่ตรงฟันเหล็กนายพอดีเลย จริงๆฟันเหล็กก็จะไปแล้วเนี่ยก็คล้องไปงั้นแหละ <laughs> ใกล้แล้ว
อืม
ตะแคงเข้าไปเหมือนเดิม หมุนเข้าไปให้ลึกๆนะครับไหนอ้าปากสิ ต้องให้มันเนี่ยให้ลวดมันเกาะฟันหน้าก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กดตรงสีชมพูนี่นะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย <laughs> ซ้ายขวาซ้าย อ่ะลงแล้วคราวนี้กัดฟัน ปึ๊บเห็นไหม เนี่ยต้องยื่นออกมาอีกลูกออกมาอีกนั่นแหละใช่นายจะต้องอยู่ท่านี้ ออกมาอีกได้ไหมเมื่อยนะเนี่ยเยอะไปไหมเนี่ย กัดดิใช่เนี่ยค่ะเขาก็จะลงล็อกกันตรงนี้พอดีที่วันนั้นเราบล็อกไว้ยื่นออกมาอีกได้ไหมลูก
ยืดคาง
เออ ยื่นฟันล่างมาครับอย่างนี้มันจะเมื่อยเฮ้ยอย่าดันดิ
หลุดเลย
ยังไม่อันนี้ยังไม่เริ่ม
ค่ะ
<laughs> ต้องยื่นออกมาเยอะๆเข้าใจไหมครับนะ